เคยไลฟ์ ห้า ชั่วโมง ขายได้ สามร้อย หนึ่งตัวที่ขายได้คือแทบจะกรี๊ดอะค่ะ เพราะว่าตอนนั้นคือคนยังไม่รู้จักเลยว่าอติภาคือใคร ช่วงนั้นก็คือแบบรู้สึกแย่มาก ท้อทุกวัน ไม่มีวันไหนไม่ท้อเลยค่ะ
ดูมันแต่งตัวนะครับทุกคน
คลิปที่เดินขึ้นบันได แล้วทีเนี้ยแฟนเขาก็แซวโหทำไมแต่งขนาดนี้ใส่อะไรขนาดนี้ เราก็ลง ลงด้วยความไม่คิดอะไร แพ็คสินค้าไปปุ๊บ คลิป mass peak เลยค่ะ ตื่นมาอีกทีนึงจากออเดอร์หลักพันกลายเป็นแบบหลักหมื่น ติดอันดับหนึ่งมาประมาณ สาม เดือนแล้วค่ะ ถ้า peak ๆเลยจะอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ ล้านต่อเดือน สวัสดีค่ะ ชื่อเฟิร์นนะคะ เป็น ซี อี โอ แบรนด์ Atipashop เป็นแบรนด์เสื้อผ้าสายฝอ ขายเกี่ยวกับเสื้อผ้าแฟชั่นนะคะ แล้วก็ accessory รวมถึงกระเป๋ารองเท้า น่าจะประมาณ สองพัน ถึง สามพัน แบบเลยค่ะ ราคาถูกแต่คุณภาพดี หนึ่ง เดือนเราพยายามจะออกให้มากกว่า ยี่สิบ แบบ ถ้าเกิดเป็นช่วงดีเดย์วันหนึ่งเราออกอยู่ที่ประมาณ เจ็ดถึงแปด แบบเลยด้วยซ้ำ ด้วยความที่ตัวเราเป็นคนชอบออกแบบชอบดูแฟชั่น พอตามเทรนด์บ่อย มันกลายเป็นหัวมันคิดแต่แบบใหม่ๆตลอดเวลา พอคิดปุ๊บเราทำปั๊บแบบใหม่ก็เลยอ๋อเต็มไปหมดเลย ติดอันดับหนึ่งมาประมาณ สาม เดือนแล้วค่ะ ผลตอบรับดีมาก ยี่สิบถึงสามสิบ ล้านต่อเดือน ทีมพงทีมแพ็คก็คือท้อแท้ลาออกกันไปหมดแล้วค่ะ <laughs> มันเยอะเกินไปไหมคะ หยุดไลฟ์เถอะอะไรอย่างเงี้ย ตอนนี้ทำมา สิบเอ็ด ปีค่ะ อายุ สิบแปด ค่ะ ที่เริ่มทำแบรนด์ เริ่มขายเสื้อผ้ามือสอง เฟิร์นเป็นคนที่แต่งตัวแซ่บมาก กล้าแซ่บกล้าเปรี้ยว ไม่เหมือนใคร ไปกลางห้างก็แต่งแบบเหมือนไปเที่ยวปาร์ตี้ คือจริงๆตอนแรกอะเฟิร์นแค่ต้องการเงินไปเที่ยว เพราะว่าเป็นคนที่รักในการปาร์ตี้มาก แล้วก็บวกกับมหาลัยมันไกลในเมือง ก็เลยต้องนั่งแท็กซี่รอบนึงก็ ห้าร้อย ตังค์ไม่มี ก็เลยขายเสื้อผ้ามือสองของตัวเอง พอขายมือสองเสร็จปุ๊บ กำเงินไปแพลตินัมประตูน้ำมาถ่ายแบบใหม่แล้วก็ขายวนลูปอย่างเงี้ยค่ะเรื่อยๆ ตอนนั้นขาย ไอ จี ค่ะประมาณ สาม ปีได้ค่ะ คือตัวเฟิร์นเป็นคนที่ไม่ชอบการเสียโอกาสมากๆ อย่างบางทีลูกค้าสั่งของเรามาอย่างเงี้ยค่ะ สต็อกเราไม่พอ ความต้องการเขาเยอะ พอเรากลับไปซื้อที่ประตูน้ำของเขาดันหมด ทำให้เราพลาดเงินจำนวนเยอะมากๆที่ลูกค้าต้องการ เฟิร์นเลยตัดสินใจว่าโอเค ถึงเวลาที่เราจะต้องขยายธุรกิจตัวเองเพิ่มมากขึ้น แล้วก็เริ่มที่จะมองหาโรงงานผลิตเอง น่าจะเป็น feel เกาะอกค่ะ ถ้าย้อนกลับไปสมัยนั้นเกาะอกใครใส่เขาก็ว่าโป๊นะ ก็จะมีแบรนด์เราเนี่ยแหละที่อยู่ๆก็โผล่ขึ้นมาด้วยเกาะอก ก็ถือว่าดีนะคะ ดีกว่าทั่วไป น่าจะอยู่เดือนละประมาณ สี่ ล้านค่ะ ก็คิดว่าเพียงพอแล้วสำหรับเรา เป็น niche target มาก เพราะว่าไม่ใช่ทุกคนที่จะกล้าใส่เสื้อผ้าสายฝอ ด้วยทรงที่มันรัดมาก มันอะไรมาก แล้วบวกกับตอนนั้นคือเขาไม่ได้เปิดแบบตอนนี้ กล้ามาก ซูซ่ามาก เว้าไปถึง โอ้โห เว้าสุด
จะทำแบบตามตลาดเลย
ตามกระแสก็มีแต่น้อยค่ะ เทียบเป็นเปอร์เซ็นต์ประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ อีก เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ คือตามใจฉัน เราคิดว่าเราโอเค เราชอบ เราทำในสิ่งที่เรารัก แล้วกลายเป็นว่าทุกคนเขาก็มองหาแบบนี้ ซึ่งตลาดมันไม่มี
โอ้ มาสายฝอตัวแม่อะ
ตอนที่เฟิร์นเปิด TikTok เคยไลฟ์ ห้า ชั่วโมง ขายได้ สามร้อย คือรู้สึกแย่มาก ช่วงนั้นก็คือแบบเราไม่ต้องสู้ก็ได้ขนาดนั้น เพราะเรายังมี ไอ จี อยู่ เออไม่ไม่ต้องขนาดนั้นก็ได้ แต่ว่าด้วยคนรอบตัวค่ะ เขา support ดี ทีมงานเพื่อนแฟนเขาคอย push เฟิร์นตลอด ก็เลยมีวินัยในการที่จะไลฟ์ทุกวันวันละ ห้า ชั่วโมง เพราะว่าตอนนั้นคือคนเลยยังไม่รู้จักเลยว่าอติภาคือใคร แต่พอเรา continue การไลฟ์มาเรื่อยๆ คนเริ่มติด คนเริ่มรู้จัก มันก็เลยพัฒนามาเรื่อยๆ
ดูมันแต่งตัวนะครับทุกคน
คลิปที่เดินขึ้นบันได แล้วตอนนั้นน่ะคือใส่กางเกงที่เป็นคอลเลกชันใหม่โชว์เกือบถึงก้นนิดนึง แล้วทีเนี้ยแฟนเขาก็แซวโหทำไมแต่งขนาดนี้ใส่อะไรขนาดนี้ เราก็ลงลงด้วยความไม่คิดอะไรแท็กสินค้าไปปุ๊บ คลิป mass peak เลยค่ะ ตื่นมาอีกทีนึงจากออเดอร์หลักพันกลายเป็นแบบหลักหมื่น ต้องขอบคุณทีมพี่ๆมิสแกรนด์คือด้วยความที่พี่ๆเขาอะชอบใส่อติภาอยู่แล้ว แล้วเขามีการ support โดยการซื้อไปใส่เอง แล้ว tag แล้วแนะนำกลายเป็นว่าลูกค้าซื้อตามเยอะมากเฟิร์นก็เลยตัดสินใจที่จะเข้าไปเป็นสปอนเซอร์ก่อน แล้วพอผลตอบรับมันดีอะค่ะเฟิร์นก็เลยดึงน้องชาลอตน้องอุ้มเข้ามาเป็นพรีเซนเตอร์แล้วก็กลายเป็นว่าเหมือนที่เห็นเลยดีเดย์วันเดียวของหมดทุกอย่างที่เปิดขาย จะเป็นเสื้อกล้ามตัวที่เฟิร์นใส่อยู่ อันนี้ก็จะขายดีที่สุดเลยค่ะ ยอดขายจะอยู่ที่ประมาณ สี่แสนกว่าตัวแล้ว ติดอันดับหนึ่งมาประมาณ สอง เดือนแล้วค่ะ เสื้อกล้ามของเฟิร์นคำนึงถึงคนที่เนื้อรักแร้เยอะ บวกกับพอใส่ปุ๊บผ้ามันหนา มันกระชับตัว ต่อให้ใส่เสื้อใน อย่างเสื้อในอันนี้ก็คือจะเป็นเสื้อในที่ให้นมบุตรเนาะ มันก็จะมีความหนาปกติก็ยังเก็บทรงได้ ซึ่งอันนี้เป็นอะไรที่ลูกค้าเขาต้องการมาก บวกกับราคาที่มันถูกจับต้องได้ แล้วก็สีเยอะอีกอย่างเงี้ยค่ะ ลูกค้าก็เลยชอบมากแล้วก็มีเป็นพวกเสื้อปัดไหล่ค่ะ ชื่อรุ่นว่า Baby ขายดีมาก แล้วก็มี Jimmy crop เสื้อ crop ตัวสั้น สีมีทั้งหมดประมาณ หกสิบ สีให้ลูกค้าเลือก อีก สอง แบบ Lapsy Top เป็นเสื้อกล้าม ทรงเสื้อกล้ามเหมือนกัน แต่ว่าจะเข้ารูปกว่าปกติ แล้วก็แทมมี่คือเสื้อปัดไหล่ ผ้าจะเป็นผ้ายืดเด้งนิดนึงค่ะ ยืดเยอะ แล้วก็สีเยอะ จับจีบข้างๆหน่อย แล้วก็ตอนนี้กำลังขยายฐานเป็นกางเกงยีน เป็นอติภาจีนเพิ่ม มี plus size ถึง ห้า เอ็กซ์ แอล ตอนนี้กลายเป็นว่าฐาน Target plus size กล้าแต่งตัวเปรี้ยวมากขึ้น ลูกค้าบางท่านที่เป็น plus size อย่างเงี้ยค่ะ แท็กรีวิวฉ่ำเวลาเฟิร์นเห็นเขาเปลี่ยนตัวเองแล้วเขาสวยขึ้น เขามีความสุขมากขึ้น คือมันคือความสุขที่แบบแม่ค้าออนไลน์คนหนึ่งไม่คิดว่าจะได้ นั่นแหละค่ะคือกำลังใจที่แบบเรามาถึงจุดนี้ ฝากติดตาม Atipashop ด้วยนะคะ เสื้อผ้าสายฝอที่ทุกคนต้องรู้จักทั้งช่องทาง TikTok ค่ะ Atipashop แล้วก็ Instagram Atipashop Facebook Atipashop แล้วก็ Shopee Atipashop ค่ะ แต่ว่าโค้ดลดเยอะสูงสุดก็แนะนำไป TikTok เลยค่ะ